สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำวุ้นลาวากันนะคะ อ่า วุ้นลาวาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นลาวาเพราะว่าเราใช้ filling ใส่เข้าไปตรงกลางดอกนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยกะทินะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีทำอ่าบอกให้นะคะ แล้วก็วุ้น filling หน้าตาเป็นแบบไหน filling ก็จะหน้าตา นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ที่มันเป็นถุงๆที่เขาเอาไปใช้ ในพวกเครปอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะคะ อันนี้ก็ มีทั้ง West Food กับ Fresh O นะคะ เวลาเลือก filling ให้เลือกยี่ห้อที่มันอมเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าวุ้นเราค่อนข้างหวานอยู่แล้ว นะคะ มันจะได้กินแล้วมันจะได้ตัดรสกันนะคะ เวลาผ่าออกมานะคะ เวลาผ่าออกมานะคะ อันนี้ลองผ่าให้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นไส้ไหลๆอย่างนี้นะคะ นี่มันก็จะเป็นเยิ้มๆอย่างนี้นะคะ การใส่ปริมาณไส้นะคะ ถ้าใส่เยอะนะคะ ควรลดปริมาณน้ำตาลที่วุ้นใสลงหน่อย ไม่งั้นมันจะหวานเกินนะคะ อันนี้ใส่เยอะเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเดี๋ยวเพนทำจริงๆ เพนจะใส่ไม่ไม่เยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะวุ้นลาวา นะคะ เป็นตัวใส นะคะ แล้วก็เป็นตัวกะทิอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องใช้วุ้นใสนะคะ วันนี้วุ้นใสที่เพนใช้เพนจะใช้วุ้นตาเฮลิคอปเตอร์นะคะ มันจะมีความทำเสร็จแล้วมันมีความใสมากกว่านะคะ นี่มันก็ใส ต้มเหมือนปกติใส่น้ำตาลตามสูตรที่เราชอบอะค่ะนะคะ เวลาเทนะคะ จะต้องเทให้มีความสูงระดับหนึ่งก็คือต้องเทลงไปให้อ่าเขาเรียกว่าให้เต็มให้ มันล้นนะคะ ให้มันปิดหน้าแปลนตรงนี้ให้หมดนะ ที่มันแหลมๆเนี่ยก็คือเทให้มันเหลือเหนือระดับตรงนี้ขึ้นมานิดนึง เพราะว่า อ่าไม่งั้นเวลาแกะออกอะค่ะ หน้ามันจะเละเพราะว่า filling มันมันดันไปโดนพิมพ์นะคะ เวลาเทเพนก็จะเทประมาณให้มันเลยหน้าแปลนขึ้นมานะคะ เวลาเทอย่าพยายามให้มีฟอง ถ้ามีฟองเอา dropper ดูดออกได้นะคะ ทานตะวันเหมือนกัน ทานตะวันก็คือเทให้มันเต็มหน้าหน้าแปลนขึ้นมานะคะ เนี่ย นะคะ เพนจะเทให้มันมีความสูงระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้เตี้ยมาก นะคะ ชงโคเหมือนกัน นะคะ โอเค อ่ะส่วนลีลาวดีเนี่ยมันต้องเทสูงระดับหนึ่งเพื่อให้ อ่าตรงนี้นะคะ สังเกตดูว่า ตรงนี้นะคะ มันจะต้อง อ่าสูงกว่าศูนย์สูงที่สุดส่วนที่สูง ที่สุดด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ โอเค นะคะนี่ ก็เทมานะคะ ดอกเล็กเหมือนกัน ดอกเล็กก็เทให้เต็มหน้าแปลนข้างล่าง ดอกเล็กจะทำง่ายแล้วก็สวยนะคะ นะคะ นะคะ แล้วก็เทให้กุหลาบเหมือนกัน พอทำเสร็จนะคะ รอให้วุ้นตึงๆ เราจะมาหยอดไส้กันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตอนวุ้นตึงๆ ค่ะ ค่ะ เมื่อหน้าวุ้นมันตึงๆนะคะ แค่หยุ่นๆนะ คือแบบว่าเวลาจับไปแล้วมันเด้งๆนะ อันเนี้ยก็เริ่มใส่นะคะ อย่าให้มันแข็งมากแล้วใส่นะ เวลาใส่ก็คือเอา filling นะคะ ใส่ขวดอะไรเนี่ย คล้ายๆขวดน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็บีบเข้าไปใส่ประมาณสักเม็ดแค่นี้ก็พอค่ะ นะคะ เม็ดกลมๆไม่ต้องใหญ่มาก นะคะ แล้วอันเล็กๆก็เหมือนกันนะคะ เล็กก็ใส่นิดเดียวพอ นะคะ นี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้พูดเรื่อง filling ว่าให้เลือกอมเปรี้ยวไว้ใช่ไหมคะ มันมีอีกยี่ห้อ ไอ้ มันมีอีกรสชาติหนึ่งของ Best Food เหมือนกันที่มันเป็นคัสตาร์ดใบเตย อันนี้นะเหมือนกินกับวุ้นอร่อยมาก มันจะเหมือนแบบ มันเป็นแบบ รสชาติมันกลมกันนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยว่าอร่อย แต่ว่ามัน มันจะแตกต่างจากไอ้ filling ที่มันเป็นสีใสๆอย่างหนึ่งคือวันนี้ อันนี้เวลาทำออกมามันไม่สวยเท่าแต่รสชาติอร่อยค่ะ บีบ filling หมดนะคะ เราก็มาเอาวุ้นใสนะคะ เท นะคะ ให้ ท่วมนะคะ หรือไม่ต้องท่วมก็ได้นะคะ อ่า เราจะเทประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงของพิมพ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีวุ้นกะทิปิดฐาน ปิดเป็นฐานอีกทีนึงนะคะ เราก็เทไปนะคะ ถ้ามีฟองเดี๋ยวเราค่อยมาตักออกได้นะคะ สำหรับกรณีที่สมมติบางคนไม่อยากจะใส่กะทิไว้ข้างหลังนะคะ ก็คือเทให้เต็มไปเลยนะคะ อันเล็กก็เหมือนกัน อันเล็กมันจะเทได้อีกนิดเดียวนะคะ แล้วก็เทไป นะคะ แล้วก็รอหน้าตึงๆ เดี๋ยวเราก็จะมาเทกะทิกันค่ะ ค่ะ เมื่อวุ้นมันดึงๆนะคะ เราก็เริ่มจะเอา เราก็เอาวุ้นกะทินะคะ ธรรมดาเนี่ยค่ะ ที่ปรุงรสแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ นะคะ ให้เต็มพิมพ์ นะคะ ทำไปให้ อ่า เหมือนกัน อันเล็กก็เหมือนกันนะคะ อันเล็กมันจะใส่ได้น้อยนึง นะคะ ก็เทให้เต็มพิมพ์ นะคะ แล้วก็พอเย็นแล้วก็เอาออกมาค่ะ วิธีการเอาออกก็มีคลิปเอาออก อ่า สอนเอาออกไปแล้วนะคะ ก็คือบีออกง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะได้เป็น อ่า วุ้นลาวาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เพนมีเปิดสอนทำวุ้นแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ถามมาที่เพจของร้านได้นะคะ หรือว่ามีข้อแนะนำติชมก็ ยินดีค่ะนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดสามารถซื้อได้ที่เพจคิวโมนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไร ถ้าเพนมีเวลาเพนจะพยายามทำให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ